นางฟ้ากีฬาวันนี้นะคะ มีกำลังใจดีๆ มาให้สาวๆ ที่ออกกำลังกายอยู่แล้วรู้สึกท้อนะคะ วันนี้นิ่มพาหนุ่มคนนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าหุ่นแซ่บ40 ยังแจ๋วสุดๆ ค่ะ เขาจะบอกอะไรสาวๆ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
การออกกำลังกายเนี่ยมันจะต่างจากอย่างอื่นนิดนึง เราต้องทำซ้ำมันถึงจะเก่งขึ้น
ครับ
มันถึงจะแกร่งขึ้น weight training เหมือนกัน ผมก็ต้องเข้ายิมเจออุปกรณ์ตัวนี้ลู่วิ่งแบบนี้สถานที่ซ้ำๆๆแต่คุณจะต้องมองด้วยว่าสิ่งที่คุณทำซ้ำๆอยู่ตอนนี้มันจะทำให้คุณพัฒนาและเก่งขึ้นและถึงจุดเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ในอนาคตได้ ดังนั้น ถ้าคิดถึงตรงนี้แล้วอย่าเบื่อครับ สู้นะครับรักสิ่งที่เราเจอทุกๆวันรักสิ่งที่เราเห็นมันบ่อยๆนะครับเป็นมิตรกับมันนะฮะแล้วคุณจะมีความสุขในการออกกำลังกายมากๆเลยครับเป็นกำลังใจให้เสมอนะครับ
อ่า
เพราะว่า AFC นะครับเป็นงานที่จัดขึ้นนะครับในปีนี้เนี่ยยิ่งใหญ่อลังการ แล้วก็มีข้อมูลอัปเดตใหม่ๆในการออกกำลังกายนะครับมีคอร์สออกกำลังกายใหม่ๆ ครูเก่งๆนะฮะมาจากทั่วโลกเลยมารวมตัวอยู่ที่นี่หลายคนอาจจะมองว่าเฉพาะกลุ่มไหมเฉพาะทางไหมไม่ใช่เพราะผมเป็นคนหนึ่งที่เป็นตัวแทนของบุคคลทั่วไป ที่สนใจและรักในการออกกำลังกายเป็น sport lover มาตลอดแล้วเพิ่นว่าผมเนี่ยได้มามุ่งเป้าในปีนี้เลยว่าผมอยากจะหาข้อมูลความรู้ที่แน่นๆฉะนั้นผมถึงมาเรียนที่นี่ที่ Fit Thailand แล้วก็พอมีงาน AFC ปุ๊บต้องมาเลยครับไม่ต้องเขินผมไปคนเดียวผมบอกเลยไม่จำเป็นเลยว่าต้องมีพื้นฐานมาก่อนไหมไม่เคยออกกำลังกายยิ่งต้องมา เพราะว่าคุณจะได้เรียนรู้เขาจะมีที่สอนทฤษฎีนะครับคลาสที่สอนเรื่องของการปฏิบัติ workout exercise คุณจะได้เจอเพื่อนใหม่ มีปาร์ตี้ด้วย3วันมีปาร์ตี้1วัน
อ่า
สิ่งเหล่านี้อยากให้มาแล้วมาเจอเพื่อนใหม่กันที่นี่ ผมไปแน่ๆอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่นั่นนะครับ
ครับ 18
18-20 ตุลาครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เดี่ยวสุริยนต์มาก ๆ เลยนะคะ ที่แวะมาส่งกำลังใจให้สาวๆ ที่กำลังออกกำลังกาย แต่ว่ารู้สึกท้อ ส่วนใครที่รู้สึกท้อนะคะ ก็สามารถดูพี่เดี่ยวเป็นไอดอลได้ค่ะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในเอเทมหน้า สวัสดีค่ะ